สวัสดีนะครับ วันนี้มาฟื้นฟูแบตรถตัวเองอีกลูกหนึ่งครับ FB135 เป็นรถ โดรนนะรถสตาร์ทโดรน เป็นเครื่อง 2008 ครับ 2008 ก็ตัวนี้แผ่นธาตุก็ยังดีอยู่ แผ่นธาตุยังไม่ปิ้นนะ ส่วน CCA ตัวนี้เพิ่งถอดมานะยังไม่ได้คลายประจุหรือว่า ดิสชาร์จ550นะครับ CCA จริงๆก็ ไม่ต้องฟื้นฟูแล้ว ผมเคยลองทำไปทีนึงแล้วตั้งนานแล้วตั้งแต่ก่อนที่จะได้ตู้เชื่อมของ พี่วิพรมา กดนะ275 275ก็มากกว่า275แล้ว275ทุก ก็มีอาจารย์สุวัฒน์บอกว่า เวลาคัดแบตก็ ให้ดูที่ขั้วให้ดูที่จุกนะ จุกใสๆก็สามารถทำได้ไม่ได้ชาร์จ จนร้อนจนขุ่นนะ แต่มีเพื่อนๆในกลุ่มบอกว่า FB135 ทำยังไง ตะกั่วน่าจะมีส่วนผสมของน้ำมันมาด้วยมันจะ ดำๆอย่างเงี้ย ดำอย่างนี้ทุกอันเลย แต่ลูกนี้ก็ไม่เคยแห้งไม่เคย อะไรมานะ แต่เดี๋ยวจะมาลอง ขั้นตอนแรกก็คือการ discharge เสร็จแล้วก็ชาร์จแล้วก็เติมน้ำกลั่นให้ได้ระดับ ชาร์จก่อนให้มีปฏิกิริยาก่อนนะครับแล้วค่อยๆเติมน้ำกลั่น แล้วก็นวดให้ค่ากรดกลับคืนมา ก็เป็นอัน จบการฟื้นฟูนะ หลังจาก discharge ด้วยพัดลมนะกดบิตคอยน์นะ12 โวลต์ 1.75 แอมป์นะ มาดูกดกันนะประมาณ 24 ชั่วโมงนะ ก็กดก็ยัง น่าจะต้องประมาณ 1,240 นะ ประมาณ 1,240 นะ กดจมทุกเหมือนกันทุกช่องนะไม่มีช่องไหนที่ ไม่จมหรือจมมากกว่าเขาครับ เดี๋ยวผมจะชาร์จให้มีปฏิกิริยานะ ด้วยตู้เชื่อมแล้วก็จะ ใส่น้ำกันเข้าไปถึงปีกตัวนี้ทุกช่อง ตอนนี้ผมจะใช้ตู้เชื่อมโมของพี่ปอนนะ มีโหมดสลับความถี่ตัวนี้ราคา 3,300 นะ ตามสูตรของเขานะครับหนีบหนึ่งคู่หนีบหนึ่งข้างแล้วก็เปิด สวิตช์ด้านหลัง แล้วก็ เขี่ยครับ หนีบอีกหนึ่งข้าง มี 12.6 โวลต์ครับผมก็จะเร่ง แบตตัวนี้ 80 หรือ 85 แอมป์ผมจำไม่ได้เหมือนกันนะ ก็ประมาณสัก3 หรือ 4แล้วผมก็จะเปิด โหมดสลับความถี่แล้ว สักพักเขาก็จะเข็มก็จะเด้งนะ ก็จะเร่งนิดนึงนะ แล้วก็เปิด ขยี้นิดนึงครับดูที่เข็มครับ จะค่อยๆกระตุก นะ หลังจากชาร์จไว้จนมีปฏิกิริยาเดือด น้ำเดือดทุกช่องครับ ผมก็จะเติมเป็น น้ำเปล่านะ เป็นน้ำจากขวดที่ได้จากแถมการแถมรถเนี่ยนะ จนถึงกับ ปีกนะ ปีกเนี่ยด้านในนะครับ ทุกช่อง แล้วก็จะชาร์จนวดต่อให้กดกลับมา 1,260 เท่าเดิมนะ ก็นี่นะครับผมเติม น้ำจนถึงขอบนะฮะ สังเกตนะฟองขึ้นมาแตะที่ขอบ พลาสติกนะ ดูช่องแต่ละช่องฮะ ตัวแผ่นกั้นยังเขาบอกว่าอย่างนี้แบบยังอยู่ดีอยู่ คือแผ่นกั้น ปิดหมดจนไม่เห็นยังไม่เห็น แผ่นธาตุนะแผ่นธาตุสีดำๆ ขึ้นมา ก็แบตเตอรี่ลูกนี้ ตีไว้ปี65เดือน คิดว่าน่าจะเดือน3ปี65ปีนี้ก็ปี เดือน9ปี67นะ ก็เดี๋ยวจะมาชาร์จให้ไล่ต่อละ ส่วนนี้ผมก็ยัง ผมจะปรับเป็น อยู่ที่5แอมป์นะ 4 แอมป์ 5 แอมป์เปิดแค่โหมด สลับความถี่กับ โหมดขยี้ไว้ฮะ โอเคดูว่า5 แอมป์กว่า แล้วตกไป4 แอมป์ ชาร์จแบบนี้ไว้สักพักแล้วก็จะมา เทสค่าน้ำกรดนะตอนนี้ถ้าเกิด วัดค่าน้ำกรดยังไงก็ได้น้อยเพราะว่าเพิ่งใส่ น้ำลงไปนะ เดี๋ยวมาติดตามชมนะ FB135 หลังจากเมื่อคืนนะผม ปรับกรดแล้วก็ ก่อนนอนปรับลดชาร์จ เป็น3 แอมป์นะ วิธีการปรับกรดผมจะเอาเนี่ยเอาเคเบิลไทรัดเนี่ย แล้วก็ดูดออก สองรอบต่อ1ช่อง แล้วก็เอา น้ำกรดน้ำกลั่นเนี่ยเติมเข้าไป อีก2รอบเหมือนเดิมแล้ว และหลังจากที่ชาร์จ3แอมป์ทั้งคืนก็ ตอนนี้ค่าก็ ประมาณ250แล้ว กด250จะชาร์จไว้2แอมป์3แอมป์เนี่ยอีกสัก ครึ่งวันนะผมทำทั้งหมดประมาณ2วันนะ คือไม่ได้รีบ เพราะว่าแบตก็ 2-3 แอมป์นี่ เราชาร์จฟื้นฟูก็ไม่ได้ชาร์จทำลาย ไม่ได้ชาร์จเร็วฟื้นฟูต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปครับ ยังใช้โหมดเดิมนะสลับความถี่แล้วก็มีขยี้ ตอนนี้เดี๋ยวจะติดตามว่า FB135 ตัวนี้ว่าได้ CCA เท่าไหร่ครับก่อนทำ CCA นะจะ550นะ หลังทำก็ควรไม่น้อยกว่าเดิมนะ โอเคขอบคุณครับ หลังจากที่ชาร์จเลี้ยงกระแสนะ ไม่เกิน5แอมป์มา ตั้งแต่ครึ่งวันนะ ตอนนี้มาเช็คค่ามันกดกันนะ ก็ เนี่ย1,250ผมคิดว่ารอบนี้อาจจะ ต้องปรับกฎแล้วเพราะว่า ชาร์จมากกว่านี้ก็อาจจะไม่ได้มีผลอะไร1,250ปรับกฎให้ได้1,260นะ1,250ครับ1,250นะ นี่ก็1,250จะมีช่อง5กับช่อง6นะที่จะ แบบปิ่มๆ1,250หน่อย คือตัวเลข นี่ก็ช่องหนึ่ง ช่องหนึ่งอีกนะ แต่ถึงแบตใช้งานก็อาจจะไม่ปรับกฎก็ได้เพราะว่า ไม่ได้ใช้ไปไหนไม่ได้ขายไม่ได้อะไรครับ เดี๋ยวจะมา พักแบตแล้วพรุ่งนี้เช้าก็จะ เทสค่า CCA อีกรอบนะ ของพี่พิพรนะครับเวลาจะปิดนะ ลดวอลลุ่มก่อนนะ ปิดหมดทุกสวิตช์ แล้วก็ปิดด้านหลัง ถอดขั้วครับ เทสค่า CCA เบื้องต้นก่อน CCA เบื้องต้น 575 นะ ตอนที่น้ำกรด ยังอุ่นอยู่คือถอดเมื่อกี้เลย 575 ทิ้งไว้น่าจะได้ประมาณ 590 นะ ไม่ถึง 600 เพราะของใหม่มัน 600 เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้ามา รอแบตแห้งแล้วมา test โหลดกันอีกรอบหนึ่ง test โหลดด้วยเครื่อง test โหลดตัวนี้ มาจบงานฟื้นฟูแบตตัวเองกันนะครับ แบตลูกนี้ไม่ได้เสียนะครับ ใช้ได้อยู่แต่บางทีก็ สตาร์ทเครื่องอืดๆครับ ก่อนทำ 550 CCA นะครับ แบตใหม่ครับ 630 CCA นะ อันนี้ได้ 570 ครับ ค่า R 5.23 มิลลิโอห์มครับ เราจะมา test โหลดแล้วก็ วัด CCA หนึ่งรอบครับ อันนี้ test โหลดจากเครื่อง test โหลดจีนนะ หนีบขั้วครับ จะ test โหลด 2-3 ครั้งนะครับ จนกว่า ขดลวดจะแดงครับ เริ่มแดงแล้ว CCA ก็ โหลดก็อยู่ครับยัง อีกหนึ่งรอบนะครับ ก็ยังยืนโหลดได้มากกว่า 600 นะครับ วนยืนได้มากกว่า 600ก็ลองวัดลองอีกครั้งนะครับ ก็ได้ครับ เดี๋ยวจะลองเทส วัด CCA หนึ่งรอบนะครับ หลังจากที่ test load แล้ว CCA จะขึ้นอีกนิดนึงฮะ เป็นไปตามที่คิดแล้ว580 จากเดิมก่อนฟื้นฟูนะครับ 550 ก่อน test load 570 หลัง test 580 นะครับ ผลงานการฟื้นฟู ตู้เชื่อมโมพี่พรนะครับ